الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته คืนนี้เราจะอ่านหนังสือกิตาบุตเตาฮีดเล่มที่สอง บทที่ว่าด้วยเรื่องของคำดำรัสของอัลลอฮ์เรื่องการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ เราทำอะไรต้องมอบหมายต่ออัลลอฮ์ กอลิลลาฮิตะอาลาวะอะลัลลอฮิฟะตะวักกะลูอินกุนตุมมุมินีน และพวกท่านจงมอบหมายต่ออัลลอฮ์เถิดหากพวกท่านเป็นผู้ศรัทธา แม้ว่าคือถ้าเป็นผู้ศรัทธาแล้วเนี่ยคุณสมบัติของผู้ศรัทธาก็คือเราจะทำอะไรเราก็ต้องทำทุกอย่างมอบหมายต่ออัลลอฮ์เพื่ออัลลอฮ์ นะครับซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่ยี่สิบสามในบทนี้ผู้เรียบเรียงมีความต้องการแจ้งให้ทราบว่าการมอบหมายนั้นเป็นสิ่งที่เป็นวาญิบ เป็นข้อบังคับที่บ่าวจะต้องมีให้กับอัลลอฮ์ ดังนั้นนี่คือใครที่ไม่มอบหมายต่ออัลลอฮ์เนี่ยถือว่าบาป ใหญ่ นะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพราะการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ ถือเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดของการทำอิบาดะห์ และเป็นหลักการให้เอกภาพขั้นสูงสุดอีกด้วย การมอบหมายต่ออัลลอฮ์ถือว่าเป็นการอิคลาสต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การมอบความอิคลาสต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มอบความจริงใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเราทุกคนจะต้องมุมินทุกคนจะต้องทำอะไรจะต้องมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงช่วยเหลือ ทรงทำให้มันประสบความสำเร็จ ทรงให้รอดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวแก่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามที่ท่านได้สั่งให้พวกพ้องของท่านเข้าสู่แผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นแผ่นดินที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้แก่พวกเขา แต่ท่านได้สั่งห้ามพวกเขาอย่าได้เปลี่ยนศาสนาและผินหลังเพราะเกรงกลัวศัตรู แต่พวกเขาต้องก้าวเดินต่อไปโดยไม่เกรงกลัวเหล่าศัตรูและมอบหมายการมีชัยชนะเหนือศัตรูให้เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยพวกเขาจะต้องมีความเชื่อมั่นต่อสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้แก่พวกเขาหากพวกเขาเป็นผู้ศรัทธา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่า สำหรับผู้ที่มีความศรัทธาแล้วเนี่ยผู้ศรัทธาแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะประทานชัยชนะดังนั้นเราก็จะต้องมอบหมายเราต้องเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจำเป็นจะต้องตะวักกัลต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเท่านั้นและมอบและการมอบหมายต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์นั้นถือว่าเป็นการชีริกเพราะการมอบหมายนั้นเป็นอิบาดะห์ก็คือหนึ่งของการเคารพบูชา การมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเงื่อนไขหนึ่งของการ มีอีหม่านที่ถูกต้อง และการมีอีหม่านหรือความศรัทธาจะหมดไปถ้าขาดการมอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นทุกคนจะทำอะไรคือเราต้องมอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำอะไรคือต้องขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับทรงชี้นำ และอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับการงานของเรา อัลฮัมดุลิลลาห์ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับการงานของเราทุกคนและขอให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ที่มอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็น หนึ่งในบรรดาผู้ที่ตายไปแล้ว ตายไปอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัย อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์